ขอบคุณหลายๆนะแม่ค้าเด้อขายดีครับขายดี เมื่อกี้ได้เข้าแถวซื้อได้อยู่นี่ <laughs> ได้หยังได้เลยมากินไทยเฮา โอ้หิวไว้บอกครับขึ้นหลายเด้อ เอา หลายขนาดเนาะ โอ้ผมข้ามมาด้านนี้ก่อนบาดนี้ มาดูตลาดสหัสขันธ์วันนี้ เอาคุณยายจีมันเอาจีตากแดดเลยบ่นี่
จ้า
ฮ้อนอยู่บ่คุณยายฮ้อนแดดหรือฮ้อน
ไฟบ่มานี่แหละจ้าไฟบ่มานี่แล้ว
ฮ้อน ฮ้อนแดดหรือฮ้อนไฟ
จักฮ้อนแดดจักฮ้อน
จักฮ้อนแดดจักฮ้อนไฟเตาบ่นี่
จ้าซ้ำกันเลย
ซ้ำกันเลย
อืม
ปั้นเท่าไหร่ล่ะคุณยาย
10 บาทค่ะ
10 บาทคุณยายผมซื้อซอยคุณยายมา
จักอันค่ะ
เอาสองอันแต่ว่าผมฝากไว้นี่ก่อนเด้อ
จ้า
เอาคุณยายเอาผมจ่ายเงินก่อนเด้อคุณยายตากแดดนะ
จ้า
เอานี่เลยผมยังสิมาเอาเด้อ
จ้า จ้า
นั่นละผมจ่ายเงินคุณยายไปก่อนเด้อ
จ้า
คุณยาย10 บาทเนาะ
อย่าลืมนะจ้า
บ่ลืมครับลืมคุณยายเอาไปกินเลย <laughs> เด้อ
จ้า
กันผมลืมเอาไปกินเลยเด้อ
บ่ให้ลืม
บ่ลืมดอกยังสิมาเอา10 บาทเด้อคุณยายจีเต่าเด้อครับ
จ้า
ทางข้างพุ่นกับแสงแดด ทางพี่กับเต่าไฟเต่า
จ้า
เอาขอบคุณคุณหลายเด้อขายดีเด้อคุณยายเด้อ
จ้าขอบคุณ
เอาคุณยายบ่ได้หันหน้ามาทั้งพี่บ่ โอ้นี่หันอยู่เนาะนี่เนาะ โอ้
รอนะครับรอตลาดเขามันตัวนะครับ
อันไหนก็ครับ
รอตลาดเขามันตลอด รอยเบิดไปเบิดทุกมุมเลย
บ่ รอได้เหมือนสุมุมแมันบ่
ครับ
สุมุมสุแจเนาะ
ผักโอ้โห 25ครับ เอา ผักหนึ่งบอก
สวีทคอนบ่หรือข้าวเหนียว
ผักเหนียวครับเหนียวก็มีสวิตก็มีครับ
โอ้ข้าวเหนียวก็มีสวีทของนอก โอ้มันใหญ่แท้ฟักจักบาทละนั่น
สองผัก25ครับ
บ่อันบักใหญ่ๆนี่ไหม เพิ่นซื้อโอ้
13 บาทครับ
15 บาทบ่
เอาน้ำ13 บาทครับ
โอ้ลดให้2 บาท
ลดให้2 บาท
เอาพ่อค้าใจดีตัวสันเนาะ
ครับผม
กินหมดคุ้มก็บ่หมด
ครับ บ่เก่งบ่เก่งบ่เวิร์ดได้ฟักหนึ่ง
เอาบ่
<laughs>
<laughs> บ่หมดย้อนแขวบ่ดี แหนบ่ได้
เนี่ยบ่ได้
แหนบ่ได้
ครับ
สวีทคอนเอามา บักทั่วดินก็มี
ครับนี่มัน
โอ้ยมันกอกมันแก้ว
ของผัก ครับ
มันกอกมันแก้วมันเกลียว
นี่ก็มันสลัดมันสลัด ครับ ของมันสลัด
ของญี่ปุ่นบ่
ฮอตแลนด์แมนครับญี่ปุ่นครับ
มายิสวะบ่
แมนครับบอครับ
เอา
ครับนี่
มายิสวะ
ครับ
บ้านอยู่เมืองไทยหรืออยู่ญี่ปุ่น
อยู่เมืองไทยครับเมืองไทย
โอ้อยู่เมืองไทย
ครับ
นึกว่าอยู่ญี่ปุ่นได้มายิสวะมา
ครับ
เมื่อเยี่ยมบ้านจักเทื่อบ่ล่ะญี่ปุ่น บ่แม่นนี่มาท่วมแล้วบ่
ครับ
เอา ขายดีพอขาดเด้อ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณอะไรอยู่ซุมื้อบ่
ครับ มาทุกวันครับมาทุกวัน
บ่หนีไปไสอยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่ครับ
กันมานี่ได้กินมาหาพ่อค้า
มานี่ก็ได้กินครับ
มาซุมื้อบ่ขาดขายดีเด้อนี่20
20 บาทครับ
บาทครับ
ผม ครับครับประจำ
บ่ปิดราชการตัว
ไม่มีคัตเตอร์กับผมนี่
ไม่มีวันปิดราชการ
ไม่มีวันปีราชการครับ
โอ้ยขายตลอดเด้อนี่
ตลอด
ขายตลอดเด้อมาหาพ่อค้าเด้อ
มาเลยมาเห็นเลย
มาผู้เดียวบ่ครับ
ครับ มีขายไม่ขายลงมาหลาย
แม่บ้านแม่เบิ้นก็อยู่บ้านหรือว่าจังไดหรือโสด
อยู่บ้าน
โอ้นึกว่าโสด
ครับอยู่บ้านอยู่บ้าน
<laughs> ผมนึกว่าโสด
โหลดบางวัน
โสดบางวันบ่ครับ
ครับ
เอาเท่านี้แหละเอาเท่านี้แหละสนะ
ครับผม
โสดบางวันขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับ
ขายดีเด้อขายดีเด้อนี่ โสดบางวันนะครับถ้าสนใจมาเลยครับ
ครับ ครับผม
โสดบางวันบอกค่อยๆ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
โอ้ยคุณยาย หนังแห้งบ่ครับ
ตลอดตัว
มันคือใหญ่ดีแต่คุณยาย
หนังมาแต่เล่าวมันเลยใหญ่
มัด โอ้ <laughs> มัดละ100บ่ครับบ่
แม่นค่ะ
ร้อยเดียว ร้อยเดียวร้อยเดียวแตงโมก็มีของคุณยายหมดเนาะ บักม่วงมางามของคุณยาย เด้อ น้ำดอกไม้งามสีเหลืองอุยหุย สีเหลืองอุยหุยแตงโมก็งามหน่วยบักใหญ่ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดสุกรับประกันแดงนักน้ำหนักหลายครับ ขายเป็นหน่วยนอนได้เนาะ หน่วยเท่าไหร่แล้วครับ โอ้ยบ่แพง35 บาท คุณยายเขาไล่5 บาท <laughs> โอ้ตลาดเฮาเนาะคุณยายมาซุมื้อเนาะ มาทุกวันนะครับเอาขายดีนะครับเด้อคุณยายครับ เอาขี้เหล็กป้าถั่ว อันนี้อาหารพื้นบ้านเนาะหายากตัวนี้
จ้า
ยากเลยนี่ผักขี้เหล็กเอาไปแกง
ผักขี้เหล็กบักมี่น้ำไม้จ้า
ผักขี้เหล็กตัวนี้ เอาไปแกงใส่ภาพยนตร์โคคุณยายนี่ แม่นบ่นี่ โอ้ยเข้ากันปะโทเลยบ่นี่ จี้ดีๆใหม่ๆทุบๆแกงใส่ผักขี้เหล็ก ของแม่ค้าใกล้ๆกันนี่เด้อ ก้อนเท่าใดล่ะครับก้อนละ10 บาท
ก้อนละ 10 บาทจ้า
เอาถือตัวสันเนาะ
ถือจ้า
บ้านเฮาหาเอง
มีของถือจ้า
ตลาดเฮาของถือ
จ้า
กันอยากได้ของถือให้มานี่ มาซุมื้อ
มีถุงมือจ้า
ไม่ขาดตลาดแรกเนาะ
จ้า
ยังมาเช้าก็มาอยู่
จ้า
โอ้ แสดงว่าอยู่นี่ เกือบ24 ชั่วโมงตัวสัน
จ้า
เซเว่นเปิดจังใดก็เฮาก็ซ้ำนั่นบ่ <laughs> มาแต่6 ทุ่ม มาแต่6 ทุ่มโอ้ยของ
แต่6 ทุ่ม
แต่แนวดีๆเด้อทางเพจเด้อพวกปูปลาหน้าน้ำมีหมดผักหวอกผักหวาน
ปลาหน้าน้ำก็มีจ้า
โอ้ยแม่ค้านั่งขาพี่น้องอยู่นี่ล่ะเด้อ
ปลาสมปลาแห้ง
สไลด์อ๋อโบกมือไว้ๆเลยครับโอ้ยนะครับเนี่ยผมมักแต่ผู้มักเล่นกล้องนี่แหล้ว <laughs> ขึ้นปกคลิปไปเลยนะ นี่นะครับอ๋อนี่โอ้ยของแม่ค้าเด้อ อันนี้ส่งแบบ ถึงบ้านบ่บวกป่าแห้งป่าเฮิงมื้อนี่ เล่นโทรศัพท์เป็น
บางคนเพิ่นก็สั่งจ้ะสั่งทางโทรศัพท์จ้ะ
<laughs> โอ้สั่งได้ บ่สั่งส่งได้บ่หันได้ฝากเบอร์ผมเลยก็ได้เด้
สั่งส่งได้ค่ะ
โอ้ส่งได้เลย
จ้า
อยากกินอันนี้แหละปลาแห้งปลาเหิงแนวใดได้หมด
จ้า
ปลาแบบใดได้หมดปลาน้อยจนฮอดใหญ่พุ่นละ
แม่นค่ะ
นั่งอยู่เฮือนก็ได้กิน
อันนี้เป็นปลาบักแปบจ้า
โอ้ปลาบักแปบเอาคือเว้าไทยแต่ <laughs> อันนี้เป็นปลาบักแปบนะครับ
จ้า อันนี้ปลาบักแปบนะจ้า อันใส่ในง่าพร้อมจ้ารสหวานนิดนึงค่ะ
เว้าไทยถือบ่ล่ะ
จ้าอยากออกกล้องเนาะ
อันนี้คือปลาบักแปบดีบ่ ไม่ใช่ว่าบ้านเราดินแตกเขิบไหม
มีแหน่จักหน่อย
ทางพี่มีแหน่จักหน่อย
ค่ะมีแหน่จักหน่อย
แขนขาแตกเขิบไหม
ไม่ปันไหลค่ะ
ไม่ปันได เอา ดินนี่จะแตกเขิบนะครับมันแห้งแล้งแต่ว่าแขนขานี่ไม่ปันได แม่ข้าว่าเด้อ เว้าไทยเด้อนี่
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้ว
เอาขายดีซะสัน เอาแม่นหยังมาแล้ว
ไฟจ้า
ฮะ เอาไฟดับบ่
ไฟดับจ้า
เอาไฟเนี่ยไฟดับมันไฟมาเฮ็ดตึมแล้วบ่เดี๋ยวนี้
จ้า
โอ้ยเอาเบอร์ใดครับที่ให้ส่งถึงบ้านได้เนี่ย โทรศัพท์ฝากผมก็ได้
ตัวเอาแม่ตัวเจ้าจำได้ว่าเบอร์โทรศัพท์เจ้า
ใส่ผู้ใด
เบอร์โทรศัพท์ดิ
ผู้ใดตัวผู้ใด เอานี่บ่โอ้ไม่กล้าซื้อตัวบ่ครับบ่ เอาบอกเบอร์กันหน่อย
0894211949ค่ะ
089 421
4211949
1949คันจะกินพวกปลาแห้ง
ค่ะ
พวกนี้
จ้า
ให้โทรมาหาแม่ตุ๋ย
จ้า
ผักขี้เหล็กส่งให้อยู่บ่
เอาขี้เหล็กขันมันไก่ก็ส่งบ่ได้จ้าขันเอาลายขันไก่ก็ส่งได้จ้า
คันใกล้ก็ส่งให้เนาะ หันหลายก็ส่งได้เอาส่งได้เด้อ
จ้า
เบอร์นี่ล่ะเนาะ คุณแม่ตุ๋ยเนาะคุณแม่ตุ๋ยเนาะ
จ้าเบอร์นี้แหละจ้า จ้า
เอาโทรมาวันนี้เด้อ เบอร์เดียวแล้วหมดคุ้มแม่นบ่เด้อเนี่ย
แม่นจ้า
<laughs> เอาเบอร์เดียวแล้วหมดคุ้มเด้อ อยากกินพวกนี้แหละเนาะปลาที่กันนี่ พวกนี้ปลา อันนี้
ปลาใส่ทงค่ะ
ปลาสับธง <laughs> ภาษาไทยเด้
ปลาเข็ง
ให้ยายตัวเว้าภาษาไทย ภาษาไทยเว้าดีเด้อ
ปลาถ้วยธง
ปลาถ้วยถกคืออยู่ เอาเบอร์เดียวเด้อเบอร์ยายตัวจะกินหยังโทรมา เบอร์เดียวหมดคุ้มนี่แหละอยู่นี่ <laughs> โอ้ขอบคุณหลายนะครับเด้อโอ้ยมีแต่แนวเป็นแต่ซื้อเด้อตลาด
อันนี้ผักหวานอันก็เจ้า
ผักหวานพูดเลยจ้ะ
ตลาดอภงานผู้ได้พูดสิงผู้กุมเขา พี่น้องอยากกินเด้อนี่คือตลาดอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ยังมื้อแลงครับตลาดมื้อน่ากินครับเพราะว่าใกล้เขื่อนลำปาวปูปลาหน้าน้ำผักบัวผักหวาน มีหมดนะครับพี่น้องอยากกินแบบนี้ให้โทรมาเบอร์ของคุณยายตุ้ย
จะโดนได้ไหมข้าวข้าวบ่มีย่ามว่างมีแต่ย่ามกิน
โอ้กินลูกเดียว
จ้า
ยายตุ้ยนี่กินลูกเดียว เบอร์เดียวหมดคุ้มเด้อเหมาเลย ขอบคุณหลายไหมค่ะเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายคุณยายตุ้ย เอาน้องสาวลาขายผลไม้บ่ละ โอ้ มีหมดคือกันน้องเฮา มีหมดเด้อ โอ้บักองุ่นน่ะ พ่อค้าข้าวโพด
ครับผม
ว่างเป็นบางเมื่อ
ครับ
คืองามแต่บักองุ่นอยู่ไกลๆโอ้องุ่นสวยองุ่นสวยมันว่า
องุ่นสวยด้วยครับ ขายก็สวย
โอ้ ผมว่าอยู่ ผมย้ำผมอยากให้เป็นจังซั่นว่าอีหลีซั่น
ตลาดน่าชมเลยครับ
โอ้ตลาดน่าชม
ครับ
ชมผลไม้สวย พ่อค้าสวยแม่ค้าก็สวยสิ ผมว่าย้ำๆแล้วว่าอีหลีได้สวยดีครับแม่ค้าน้องเพิ่นเด้อมาน้องเพิ่นตลาด ไอ้สารขันอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ยังมื้อแลงยังมื้อเช้าก็มีบ่ล่ะหมดมื้อเลยบ่ หมดวันนะครับหมดทั้งวันเด้อตลาดหมดมื้อครับ เอาบางแม่ค้ากะหมดมื้อบางแม่ค้ากะมายังมื้อแลงมายังมื้อเช้าเอาพี่น้องอยากกินเด้อ ขำบอกขำหวานมื้อนี้แม่นหมดมื้อนี้ มาหาน้องเพิ่นนี่เด้อแม่ค้านี่ รอพี่น้องอยู่ทุกวันเนาะ ไม่มีวันปิดเลยครับขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลาย มาแล้วบ่ไฟมาแล้วบ่ ยังไม่มาไม่ได้ยินเสียงเฮ ขายไข่บ่ละ โอ้ขายไข่ครับโอ้พูดคุณแม่เนาะ คุณลูกเป็นผู้สาวเพิ่นอยากอายจักหน่อย อยากอายกล้องจักหน่อย เพิ่นผู้งามได้บ่น่ะ ใครบ่ครับหรือลูกสาว ใครก็งามลูกสาวหลานก็งามโอ้ งามจนได้เอาไข่บังไว้ <laughs> ย่านผู้บ่าวเห็นบ่ นี่ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นข้าวปุ้นกล้วยกล้วย บักแตงบักเติง ของหวอกของหวานมีหมด
เป็ดก็มี
ไข่เป็ด
สดใหม่ค่ะ
เป็ดสดนี่บ่ครับไข่เป็ดบ่ สีขาวๆเนาะไข่เป็ดเนาะ ไข่ไก่พุ่นละเนาะน้ำหลานพุ่นละเนาะ ไข่ไก่เด้อแพงเท่าไรก็ขายนะแม่
มันเป็นเบอร์
โอ้เป็นเบอร์ตามเบอร์เนาะเริ่มจาก120บ่
แม่
เอาแล้วเด้อไข่นี่
เป็ดนี่เลี้ยงเองนี่150
150กับบ่แพงหน่วย5 บาท มันใหญ่ได้นี่มันใหญ่ได้นี่ ไข่เป็ดได้ครับนี่เด้อไข่เป็ด มันใหญ่ครับมันใหญ่
แม่ขายกับบ่งามปานนี้
<laughs> แม่ค้าอยากให้อยู่ใกล้ๆกับพ่อค้าขายบักทุดินเด้อ <laughs> สิเว้าหยอกกันดีวะ ขอบคุณแม่ค้าเด้อนครตะล่อนตลาดผมมีหลายพวกมื้อนี้เนี่ย ขายแบบย่ายตัวบ่แบบว่าเอาเบอร์ไว้เพิ่นอยากได้ส่งให้เลยก็ได้ โอ้นี่บ่ส่งให้เนาะ ขนมจีนลอดช่องหรือไข่เป็ดไข่ไก่เด้อ 0913699665 นะครับเอาโทรมาเบอร์นี้ เอาพี่น้องที่ได้ฮอดกินฮอดบ้านเด้อ 091 369 9665เอา ใครก็ส่งให้หมดเลยที่นี่ส่งมาโทรมาหาแม่ค้าลองเบิ่ง เพราะว่าไข่เป็ดเพิ่นเลี้ยงเองนะครับนี่ไข่เป็ดเพิ่นเลี้ยงเอง กำลังโทรศัพท์อยู่ครับ กำลังโทรศัพท์อยู่
ขายไหม
ขายไหมครับ เอาคุ้มนี่ซอยกันขายเด้อ เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวแล้วหมดคุ้ม <laughs> เบอร์โทรศัพท์ยายตัวพุ่นน่ะ
แม่
แล้วหมดคุ้ม
เลือกเบิดคุ้ม
บักพริกกันสวนนี่20 บาทบ่
จ้าบักพริกบ้านเฮา
อ้าว บักพริกบ้านเฮาควรกันยังสดใสอยู่นี่บ่ ถือว่าถือเด้อแม่ค้าใจดีครับตลาดสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ยังมาส่งมาแรงให้พี่น้องมานี่ มาครับจอดรถจอดเรือขี่ผ่านมาก่อนที่กลับบ้าน แวะตลาดตะเลิดเอามาล่าใส่ซะก่อน ก่อนสิเมื่อเนาะคุณยายเพราะว่ามันเบื่อเนื้อซื้อได้นี่ คุณน่ะบักเขือกับกลมปล่อยๆงามแต่เนาะบักเขือบักนาว
ไทยมันกุ้งให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่
ฮะคุณยายให้ไทยกุ้งป้าโท
กุ้งแม่น้ำน่ะ
ป้าดคุณยาย มันขึ้นใหญ่แค่แต่กุ้งน่ะ
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามอยู่ในเขื่อน
จ้า
ไปมุดออกหน้าไหนก็ได้ตัวใหญ่
เขาใส่เบ็ด
โอ้ใส่เบ็ดมันกินเบ็ดบ่คุณยาย
จ้า
คุณยายขายตัวเท่าไรกุ้งบักใหญ่นี่
นี่โล500
โอ้โลละ500โลนึงได้พอหาตัวบ่ครับ
ได้อยู่เด้จ้ะ
โอ้ได้เนาะ ได้ตัวละ50 บาทก็ถือว่ามันใหญ่เลยครับ เอาพี่น้องนี่เบิ่งนะมันใหญ่หรือได้นี่นี่มันใหญ่ เป็นกุ้งธรรมชาติที่ได้จากเขื่อนลำปาวเขาเอิ้นกุ้งแม่น้ำ เป็นกุ้งก้ามกรามมันอยู่ในแม่น้ำมันสิอ้วน นะครับ นี่นะครับกล้ามกับบ่ใหญ่แต่ว่าโตใหญ่เนื้อหลาย นะโลละ500นะครับเอาประมาณนี้ ประมาณนี้ เอาอยู่กะละมังก็มีบ่
นี่ข้างนอก
โอ้อยู่ข้างนอกบ่อ๋อยังที่ไทยได้คุณยายเด้อ
จ้า
ประชาสัมพันธ์ให้มาได้จากกินกุ้งแม่น้ำครับ กุ้งแม่น้ำ ตลาดสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
เนี่ยอำเภอใหม่นี่นะ
อำเภอใหม่เนาะอำเภอเก่าคืออำเภอโน่น อยู่บ้านคำค่า ตำบลโนนศิลา
จ้า
ปี2511 12น้ำท่วม
ท่วม
พากันโยกย้ายมาพี่
จ้า
มาตั้งอยู่นี่โคกผู้สิงห์
มาที่แสดงบ้านสิงห์มันนะสินวัน
ก็เลยเอิ้นว่า อำเภอใหม่
จ้า
ก็คืออำเภอสหัสขันธ์ นั่นเอง
จ้า
อำเภอสหัสขันธ์นี่เก่าแก่เด้ อำเภอสมเด็จก็แยกออกจากสหัสขันธ์แม่นบ่คุณยาย คุณยายผู้อยู่เก่าแก่นี่ถึงรู้จักวันเนาะ แต่ก่อนนี่ สมเด็จมาขึ้นกับสหัสขันธ์หมด คำม่วงทานโทษท่านทองแม่นว่าสหัสขันธ์เนาะ คันน้ำบ่ท่วมคือสิเจริญเนาะ <laughs> ถ้ามันน้ำท่วม ผมไปเบิ่งเห็นตั้งแต่ โบสถ์ กำลังพัฒนาโบสถ์อยู่หั่น กับเสาโรงสีบักใหญ่ๆน่ะแม่สิย่างให้เบิ่งเด้อ อยู่หั่นล่ะ อำเภอเก่าอำเภอใหม่ น้ำท่วมเนาะคุณยายเนาะ ประชาสัมพันธ์บัก กุ้งเด้อให้คุณยายเอานี่ครับขายดีขายดีคุณยายขายดีได้ครับเด้อ เอาขอบคุณหลายๆครับแม่ค้าสหัสขันธ์ใจดีได้ครับ ผมคุยไปเรื่อยสิละ <laughs> คุณยาย เบอร์เดียวของยายตุยแล้วหมดบ่เบอร์โทรศัพท์ <laughs> แล้วหมดเลยพูนคุ้มนี่ยาวเด้อคุ้มยายตุยเด้อพุ่น โอ้ยยาวแล้ว เอาผู้เดียวแล้วเลยอยากกินหยังโทรมาหายายตุย <laughs> อยากกินหยังโทรมาหายายตุย <laughs> แล้วมันคุ้ม <laughs> อัน แถวนี้มีเบอร์เดียว เพราะว่าห้องคุณยายนั่น กดบ่เป็นรูดบ่เป็น <laughs> เอา โอ้ยขอบคุณเลยคุณยายเลยโอ้ยเว้าเล่นเว้าหัวนำพวกคุณยายนี่แหละว่าแต่ตัวมางามแต่เนี่ย อันนี้ได้จากเขื่อนลำปาวบ่นี่ <laughs> หมากงุ่มเนาะผักอีหุ่ม แก้เป็นแก้โรคดีตัวนี้
ลูกซื้อมาให้กับคน
บอกครับบอกกดบ่เป็นเอาท่านสมัยตัวคุณยายเนี่ย โทรศัพท์มาท่านสมัยเนี่ย แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น ถือซื่อๆ <laughs> เปิดเป็นอยู่ตัวนั่น
เปิดเป็นนี่จ้ะ
รูดเด้ รูดเป็นบ่
เอาก่อน
ลองเบิ่งก่อนนะ <laughs> เป็นอยู่ดอกคุณยาย กดโหลดบ่มันบ่พังดอกครับบ่ผิดดอกปลาแห้งคุณยายเนาะ
จ้าปลาแห้ง
มีเบอร์พร้อมบ่ครับ
มีเบอร์พร้อมแม่
โอ้เอามาครับมาซื้อ ปลาไปลาบปลาหยัง ปลากดนั่นแหล้ว โอ้นี่บ่กุ้งแม่น้ำของนี่เนาะ
จ้ากุ้งแม่น้ำอันนี้ปลา
ปลากดครับปลากดลาบ
จ้าจ้า
ไปต้มก็ได้ตัวลาบก็ได้เด้
อันนี้ปลาซิวแก้วจ้า
ลาบปลากดปลาแก้วบ่ครับเนี่ย
แก้ว จ้า
ถุงเท่าไหร่ปลากดคุณยาย
ปลากด150
150เนาะกิโลนึงบ่
ถูกอ่าน
อันนี้เด้คุณยายนี่
50เพื่อนจ้ะอันนี้50 บาท
50 บาทใส่เกลือไป
บ่ยังมาใส่จ้ะ
โอ้บอนใส่เนาะ
จ้ะ
เอาใส่เกลือเด้อ
จ้ะ
บัดนี้อันนี้ก็เอิ้นปลาหยัง
ปลาซิวแก้วจ้ะ
ปลาซิวแก้วแม่ประกายทิพย์ ของคุณแม่นี่บ่
จ้ะ
แม่นี่ซื้อแม่ประกายทิพย์เลยบ่
จ้ะ
แม่
เขาเพิ่มให้แต่แม่ประกายซื้อจ้ะ
โอ้แม่ประกายแต่ว่า <laughs> แม่ประกายซื้อ
อบรมมาเจ้าเลยมาแม่ประกาย จ้ะมันเขาได้เพิ่มให้จ้ะ
ทิพย์มาแต่ไสสันทิพย์
หัวหน้าเขาเพิ่มให้จ้ะ
โอ้หัวหน้าเพิ่มให้
ไปอบรมนะจ้ะ
โอ้ไปโอลม
จ้ะ
ไปโอลมหัวหน้าเพิ่มให้
แม่ประกายที่ธรรมดา
แม่ประกายทิพย์
เขาเพิ่มให้นะธรรมดา
โอ้ตาบ่เห็นหงหมดเลยเด้อบัด
คือโฆษณาขายแน่
094บ่ยาย
จ้า
แม่นบ่ผมคือตาผมมั่วๆนะ
094 191
094 191
6 4เอา6
ก็
3 6 4 4
เอา ไมค์คุณยาย
จ้ะ
094-191-3644 นี่ละเบอร์นี่เด้อ
จ้าเบอร์นี้
แม่ประกายที่ซีครับแต่ว่าหัวหน้าเพิ่นเติมให้ทิป
ไปอบรม
แม่ประกาย
แม่ประกายที่
ไป
ซื้ออันนั้นนี่
อบรมเพิ่นเลยเพิ่มให้ทิป
จ้ะ
เอาแม่ประกายเด้อแต่ว่าหัวหน้าเพิ่นเพิ่มให้ทิปเลยกลายเป็นแม่ประกายทิป โทรมาเบอร์นี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะโทรมาเลยค่ะ
เบอร์นี้นี่ส่งฮอดบ้านเด้เนี่ย
ส่งได้เลยจ้ะส่งฮอดบ้านเลยจ้ะ
มีผู้ส่งให้พร้อม 094-191-3644
จ้ะ
อยากกินพวกปลาแก้วนี่ละ50 บาท
พวกปลาแก้วอยากกิน
ตัวนี้ก็ส่งให้ได้ที่กันนี่ปลากด
ส่งได้คือกันปรากฏจ้ะ
ส่งให้ได้ร้อยเท่าไร150
150จ้ะ
ปลานี่50 บาทเอาส่งให้ได้เด้อ
จ้ะ
แม่ประกายทิพย์นี่แหละเบอร์นี้เด้อเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้ให้ได้ครับเด้อพี่น้องอยากกิน ก็ต้องมาตลาดครับพี่น้องสั่งได้น้ำแม่ประกายทิพย์
จ้ะสั่งได้ซื้อเอาคือกำเฮียนได้ก็ได้จ้ะ
นั่งอยู่กับใดบ้านก็ได้กินเลย
จ้าจ้าจ้า
บ่ต้องมา
จ้า
นี่ท่านสมัยเลยคุณแม่ แต่ว่าโทรศัพท์กำลังหัดหลุดอยู่ อันนี้ <laughs> ปลาแดกบ่ครับหรือส้มปลาน้อย
อันส้มปลาจอมจ้ะนี่
โอ้ส้มปลาจอมหรือส้มปลาน้อยเนาะ
ส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อยหรือส้มปลาจอมเด้อ
ปลาแดกค่ะปลาร้า
ปลาแหลกหรือปลาร้า
อันนี้
ปลาร้าหรือปลาแดก
ส้มปลาจ้ะ
อันนี้ส้มปลา
ส้มปลา
เอามีหมดทุกแนวตัวของคุณยายประกายทิพย์
อัน ไปอบรมอยู่บ่เศร้า
โอ้ไปอบรม
จ้ะ
อยู่บ่เศร้า
จ้ะ
คุณแม่เลยเฮ็ดแซ่บ
เอ๊ะกะเทแซ่บแล้วคนยัง
เฮ็ดแซ่บเด้อโอ้เป็นแต่แซ่บกระปุกละเท่าไหร่เลยคุณยาย กระปุกละ
50 บาทจ้ะ
50 บาทบักใหญ่นี่นะ
เขาขายอยู่ปั๊ม70 บาทแม่ขาย 50บาท
70 แม่ขาย
จ้ะ
50ถ้าโทรสั่งมากก็50คือเก่าแต่ว่าค่าส่งนี่ผู้ซื้อเสียเอา
จ้า ค่าส่งผู้เสียเอาจ้ะ
50 บาท
จ้ะ
คันค่าส่ง20 บาทผู้ซื้อเสียเอา แม่เอา50 บาทคือเก่า
จ้ะจ้ะ
นี่คือแม่ประกาย แต่ว่าหัวหน้าจะเพิ่มให้ทิป ก็เลยกลายเป็นแม่ประกายทิพย์
จ้ะ
เอาเข้าใจแล้วครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวอันนั้นของคุณอันนี้ก็แม่นของคุณแม่บ่ กุ้งของพุ่นบ่ โอ้น้ำกันบ่อันนี้กุ้งแม่น้ำเด้อ กุ้งแม่น้ำตัวบักใหญ่ครับสดๆเลยได้จากเขื่อนลำปาว ได้จากเขื่อนลำปาวกิโลละ500ตัวเดียวก็ประมาณ50 บาทพุ่นละครับบักใหญ่เลยนี่เด้อกุ้งแม่น้ำครับ อันนี้บ่แม่นกุ้งเลี้ยงได้จากเขื่อนลำปาวได้จากการไปลงเบ็ดครับ มันกินเบ็ดมาสิได้บ่หลายเด้ครับ มื้อนึงนี่ได้บ่เกิน10ตัวดอกนี่ เอาได้มาขายพี่น้องพี่น้องอยากกินมา หาคุณแม่
ป้าข้ามเสียจ้า
คุณแม่ประกาย
พักก็หายแล้ว
คุณแม่ประกาย หัวหน้าเพิ่มให้เลยกลายเป็นทิพย์ ไปอบรม
ไปอบรมไปมันเลยไปเห็นมัน
อบรม โอ้เพิ่นเพิ่มให้เพื่อให้ม่วนขึ้นเลยคุณแม่
ให้
แม่ประกายนี่มันคือซื่อๆอยู่คันแม่ประกายทิพย์มันสิเพิ่มม่วนขึ้นเด้อ
จ้า
เอาเงินซะก่อนครับ
จ้าจ้าจ้าเพิ่มให้จ้า
<laughs> ขอบคุณหลายได้ผู้ซื้อได้หยังครับ โอ้ได้หลายแนวเลย
มีไปซุป
เอาบอกมีไปซื้อโอ้แนวกินแซ่บตัวนี้นะอาหารบ้านเฮา เอาแถวนี้แหละผมทายมาให้เด้อ
จ้า
พี่น้องอยากได้โทรมาหาเบอร์ของแม่ตุ๋ยครับมดคุ้ม เอาแม่ประกายทิพย์นำก็ได้มดคุ้มคือกัน
จ้าจ้า
<laughs> โทรมาหาหูจักมดเลย
จ้าจ้า
อันผู้นั่งอยู่นั่นผู้ใดคุณแม่นั่นคุณไหม มานำกันกับเฮาบ่
แฟนจ้า
โอ้บ่
จ้าแฟน้
โอ ยพ่อ
แฟน
คุณพ่อ ผมเหลียวเบิ่งอยู่ ผมว่าโอ้ยเหลียวเบิ่งเห็นแต่ยิ้มเปื่อยๆได้เลยเนี่ย
เป็นนะ แฟนจ้า
ผมคุยกับคุณแม่ประกายทิพย์เห็นแต่ยิ้มเปื่อยๆอยู่ผมเลยถามผู้ใดเป็นแฟนคุณแม่ประกายทิพย์เฮ็ดนำกันนี่เนาะ
กินน้ำกัน
แสดงว่าคุณพ่อเพิ่นอยู่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
มีกลุ่มพร้อมเลยกลุ่มกับซุ่มลูก
<laughs> บ่แม่นผู้ขับรถพร้อมบ่
ขับรถมาพร้อม
<laughs> ผู้ขับรถพร้อม
หาลังแกค่ะเพิ่นบ่สบายแม่ก็ขับมาเอง
โอ้ขับเองได้บ่ครับ
จ้าขับเองมาที่นั่นเลยรถพ่วง
โอ้รถเครื่องเขานี่บ่
จ้ารถพ่วงจ้า
เครื่องคู่โบต้าบ่ครับรถโอ้นั่นบ่
อันนั้น กระบะหน่อย
<laughs> กระบะน้อยกระบะน้อย ขอบคุณหลายคุณแม่เด้อ
จ้าจ้าจ้า
เอามวนครับคุยมื้อนี้มวนเด้อครับตั้งแต่แม่ตุ๋ยมาจนหัวถึงแม่ประกายทิพย์นี่
จ้าจ้า จ้าจ้า
ถือว่ามวนครับมาอุดหนุนเด้อพุ่นนะครับนั่งท่าพี่น้องอยู่นี่ล่ะโอ้ยหลายเด้อนี่ ขอบคุณหลายแม่
มาอุดหนุนนะจ้ามาอุดหนุน
มาอุดหนุนเอาคุณแม่เว้าเลย แม่คุณแม่ที่โฆษณาไหนเว้าเลย
มาอุดหนุนนะจ้าน้ำแม่ประกายจีบเด้อมีปลา อย่างว่ามีปลาร้า สมปลาน้อย
ปลาร้าสมปลาน้อย
แล้วก็มีปลาซิวแก้วจ้า
ซิวแก้ว ซิวแก้วอันนี้คือปลาร้าสมปลาน้อย50 บาท
ฉันส่งไปให้
ถ้าส่งแบบนี้
ห้าถุง200จ้าส่งห้าถุง 200 ให้ผู้ไปนาได้กินอีกนะจ้าได้กินกับได้
5 ถุง 200 ถ้าส่งเนาะ โอ้ถ้าส่งนี่5 ถุง 200
อีก 200ได้จ้า
เอาถุงละ 50ถุงละ50
ส่งก็น้ำลายแล้วนี่ แล้วแต่เสียวเท่าใดเขาขายถุงหนึ่ง60
โอ้
บาท
ถุงหนึ่ง60 บาท
จ้ะ จะไปขายได้ก่อน
โอ้ ไปขาย
บานี้
5 ถุง200ถือว่าถูก
จ้ะ
เอาขายถูกก็ติ๊กต็อกตัว
ขายติดจ้ะ
ขายถูกเลยเอาคุณพ่อเนาะคุณยิ้มไปเปื่อยอยู่คุณพ่อไหมครับขอบคุณหลายๆเด้อ
แฟนจ้าจ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆ โอ้คุณแม่ใจดีคุณแม่ประกายทิพย์นะครับเด้อ คุณแม่ประกายทิพย์ใจดี เอานี่ละอยากได้โทรมาเลย โทรมาเลยโทรมาเลย เอานี่แล้วสมปะน้อยอะไรนี่
ส้มน้อยนี่ส้มก็ได้จ้ะ
สมปะน้อยส่งก็ได้หมดเด้อนี่
50อันนี้นี่ปัดสมตอนนี่กันที่ทรงคือกัน
ส่งคือกัน
เขาเข้าไปขาย70 60
เอา นี่ละโทรมาเบอร์นี้เดี๋ยวผมลงใต้คลิปให้ ขอบคุณหลายคุณแม่ขอบคุณหลายครับ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณหลายเด้อคุณแม่ใจดีเด้อ เอาทางพี่คือ